สวัสดีเพื่อนๆผู้ที่ติดตามสถานการณ์เศรษฐกิจโลกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยนะช่องที่จะพาเพื่อนๆไปอัปเดตข่าวสารวงการคริปโตนะครับแบบเข้าใจง่ายนะพร้อม action ไปกับทุกจังหวะการเติบโตของตลาดไปด้วยกันนะครับวันนี้เรามีประเด็นร้อน Bitcoin นะพร้อมพาเลทข้อมูลเศรษฐกิจมหภาคนะครับที่จะส่งผลต่อตลาดคริปโตนะครับเตรียมพร้อมรับมือไปพร้อมกันนะครับก็เช่นเคยนะคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะเนี่ยผมต้องขอขอบคุณนะคนคุณ ชลลินนะสำหรับการส่ง Super Thanks มาให้นะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจและการสนับสนุน และการสนับสนุนนะคอนเทนต์ของช่องของเราด้วยนะครับก็จะนำข้อมูลดีๆแบบนี้มาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังกันเป็นประจำนะครับ มาเริ่มกันที่ Overview นะของตัว Bitcoin เองนะครับ ก็ยังเรียกว่ายัง sideway อยู่นะในกรอบประมาณสัก ห้าหมื่นแปดพัน ห้าหมื่นเก้าพัน แล้วก็ หกหมื่น อยู่นะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือตลาดหุ้นนะนะของสหรัฐอเมริกาวันนี้เองนั้นเนี่ยก็แทบจะเขียวทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะแล้วก็ NASDAQ นะตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้เนี่ยก็เขียวเลยนะตลาดหุ้นของสหรัฐอเมริกานะครับปัจจัยสำคัญนั้นเนี่ยมาจากข้อมูลเงินเฟ้อ พี พี ไอ นะที่เพิ่งประกาศออกมา เมื่อคืนนี้นะตัวเลขก็ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์หลายสำนักคาดการไว้นะโดยเพิ่มขึ้นเพียง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะเทียบกับเดือนที่แล้วนะก็สร้างความโล่งใจนะให้กับนักลงทุนทั่วโลกไประดับหนึ่งอยู่เหมือนกันนะหลายคนมองว่าเนี่ยจะเป็นจุดเปลี่ยนนะเศรษฐกิจของสหรัฐของเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกานะครับ ที่กำลังฟื้นตัวนะเงินเฟ้อมีแนวโน้มลดลงนะสินค้าและบริการต่างๆน่าจะมีราคาถูกลงนะกระตุ้นให้เศรษฐกิจกลับมาคึกคักอีกครั้งนะครับ แต่อย่าเพิ่งรีบสรุปไปนะถ้าเรามองลึกไปใน รายละเอียดเพิ่มเติมนั้นเนี่ยภาพที่แท้จริงนั้นเนี่ยก็ไม่ได้สวยงามอย่างที่คิดนะครับรายงานจากเฟดนะรวมไปถึงสถาบันการเงินระดับโลกหลายแห่งนั้นเนี่ย ชี้ให้เห็นตรงกันนะว่าหนี้ครัวเรือนของชาวอเมริกันนั้นเนี่ยกำลังก้าวสู่ระดับวิกฤตนะครับประชาชนจำนวนมากนั้นเนี่ยเริ่มไม่สามารถจ่ายหนี้ได้ตามกำหนดนะครับแม้แต่ค่าเช่าบ้านพื้นฐานด้วยนะข้อมูลจาก Bank of America นั้นเนี่ยเผยให้เห็นนะว่าจำนวนผู้ผิดนัดชำระหนี้บัตรเครดิตพุ่งสูงขึ้นนะครับกว่าปีก่อนหน้านี้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ หรือบริษัท Home Depot นะยักษ์ใหญ่ค้าปลีกวัสดุก่อสร้างของสหรัฐของสหรัฐอเมริกาเนี่ยประกาศยอดขายลดลงอย่างฮวบฮาบเลยนะครับถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็สะท้อนให้เห็นถึงกำลังซื้อของผู้บริโภคที่อ่อนแอลงนะครับนักวิเคราะห์หลายคนมองว่านี่อาจจะเป็นสัญญาณเตือน recession นะที่รุนแรงกว่าที่คาดการเอาไว้นะครับ พูดถึงข้อมูล พี พี ไอ นะสัญญาณนี่เป็นสัญญาณบวกนะครับหรือแค่ภาพลวงตานะครับ ข้อมูล พี พี ไอ หรือว่า Producer Price Index นะถือเป็นดัชนีวัดราคาและบริการนะครับในระดับผู้ผลิตนะซึ่งนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยก็มองว่าเป็น leading indicator นะครับบ่งชี้ถึงทิศทางเงินเฟ้อในอนาคตนะ ล่าสุดนะครับตัว พี พี ไอ ในเดือนกรกฎาคมประกาศออกมาต่ำกว่าคาดนะโดยเพิ่มขึ้นเพียง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากเดือนมิถุนายนนะและเพิ่มขึ้น สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบ กับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วนะ ซึ่งต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการเอาไว้ที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะ ตัวเลขที่ต่ำกว่าคาดนั้นเนี่ยสร้างความ หวังว่าเฟดนะอาจชะลอการขึ้นดอกเบี้ยหรืออาจถึงขั้นหรืออาจจะมีการลดดอกเบี้ยนะครับในการประชุมเฟดเดือนกันยายนนี้นะซึ่งตลาดส่วนใหญ่ก็มองว่าจะมีการลดอยู่แล้วนะจะลด ยี่สิบห้า basis point หรือ ห้า สิบ basis point เท่านั้นเองนะตรงนี้เองเนี่ยก็ส่งผลให้ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะ NASDAQ เนี่ยวันนี้เองก็ปรับตัวขึ้นนะครับ ลองดูข้อมูลเพิ่มเติมนะเกี่ยวกับตัว พี พี ไอ นะหมวดสินค้าคงทนนะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งเป็นการเพิ่มขึ้นมากที่สุดนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะโดยมีปัจจัยหลักมาจากราคาพลังงานที่พุ่งสูงขึ้น หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยเฉพาะน้ำมันนะ ที่เพิ่มขึ้น สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในทางกลับกันนะ พี พี ไอ หมวดบริการกลับลดลง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะซึ่ง เป็นการลดลงมากที่สุดนะตั้งแต่เดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสาม นะครับโดยมีปัจจัยหลักมาจากค่าบริการ การค้าที่ลดลง หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะและราคาขายส่งเครื่องจักรและยานยนต์ลดลง สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เรียกว่าแม้ว่าตัวเลข พี พี ไอ จะออกมาต่ำกว่าคาดนะแต่หลายหลายฝ่ายนั้นยังคง กังวลนะว่าอาจเป็นภาพลวงตานะสะท้อน ถึงดีมานด์ที่อ่อนแอลงนะมากกว่าจะเป็นสัญญาณการชะลอชะลอตัวลง ของเงินเฟ้ออย่างแท้จริงนะครับ นักวิเคราะห์บางส่วนนั้นเนี่ยก็ชี้ ว่านะครับการลดลงของ พี พี ไอ หมวดบริการอาจเป็นผลมาจาก base effect นะเนื่องจาก ราคาบริการในช่วงเดียวกันของปีก่อนอยู่ในระดับสูงนะครับ แล้วสถานการณ์แบบนี้นั้นเนี่ยมันเกี่ยวข้องอะไรกับ Bitcoin นะคำตอบก็คือในภาวะเศรษฐกิจ ผันผวนเช่นนี้เนี่ยสินทรัพย์เสี่ยงนะครับอย่าง ตัว Bitcoin นะหรือตัวทองคำนะหรือว่าตัว Bitcoin เนี่ยก็จะกลับมาเป็น Safe Haven นะครับนักลงทุนนักลงทุนสถาบันกำลังมองหาสินทรัพย์ที่จะรักษามูลค่าเอาไว้นะท่ามกลางเงินเฟ้อและความผันผวนของตลาดนะ Bitcoin เองนะในฐานะทองคำ ยุคดิจิตอลแล้วเนี่ย กำลังพิสูจน์ตัวเองอยู่นะด้วยคุณสมบัติ Store of Value นะที่เหนือกว่าทองคำที่เป็นตัว Physical นะครับ ทั้งในแง่ของ Scarcity นะความสะดวกในการ transfer และ Transparency ด้วยนะครับ และที่น่าจับตามองนั้นเนี่ย เมื่อ Bitcoin สามารถไต่นะ Bitcoin เองนั้นนั่นเนี่ยสามารถที่จะไต่ขึ้นมาอยู่ ใน top ไฟว์ เอ่อ top หกนะครับ อยู่ในอันดับหกนะของสินทรัพย์ที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกนะครับแซงค่าเงินเยนของญี่ปุ่นและเงินรูปี ของทางอินเดีย ขึ้นมาด้วยนะครับ ข้อมูลล่าสุดนะจาก Company Market Cap ก็เผยให้เห็นนะว่า Bitcoin มีมูลค่าสูงถึง หนึ่งจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์นะตามหลังทองคำนะซึ่งครองอันดับหนึ่งนะครับด้วยมูลค่า สิบห้า ล้าน ดอลลาร์สหรัฐนะครับ โดย Bitcoin ก็อยู่ในอันดับหกนะรอง จากทองคำนะครับค่าเงินของสหรัฐอเมริกายูโรโซนจีนนะแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับ อันนั้นก็เป็นอีกข้อมูลในมุมมองหนึ่งนะตัดภาพมากันที่ กองทุน Bitcoin Spot อี ที เอฟ นะ อี ที เอฟ นะครับเม็ดเงินก็เริ่มไหลเข้าอย่างชัดเจนนะโดยเฉพาะ BlackRock นะครับก็ยังคงมี inflow เป็นบวกอยู่นะสำหรับ BlackRock นะครับ แสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ของ Larry Fink นะ ซี อี โอ ของ BlackRock นะที่มองเห็นศักยภาพของ Bitcoin ในระยะยาวนะครับ ทางด้าน Metaplanet นะอีกหนึ่ง Venture Cap นะครับของญี่ปุ่นนะประกาศเพิ่มทุน หนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐนะเพื่อลงทุนใน Bitcoin และ เว็บ ทรี Infrastructure นะตอกย้ำความเชื่อมั่น ของนักลงทุนนะใน Disruptive Technology เทคโนโลยีนะครับ ปิดท้ายกันที่ข่าวดีนะทาง Mount Gox ก็เนี่ยได้ทยอยคืน Bitcoin ให้กับผู้เสียหายไปแล้วนะกว่า สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะและคาดว่าจะทยอยคืนจนหมดภายในปีหน้านะซึ่งจะช่วยลด sell pressure ในตลาดนะครับ โอเคทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลอัปเดตแบบ Exclusive นะครับ ยังไงก็ขอบคุณ เพื่อนๆนะที่อีกครั้งหนึ่งนะครับคุณ ชลลินนะครับที่ส่ง Super Thanks มาให้นะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจและการสนับสนุนคอนเทนต์ของช่องของเราด้วยนะครับ และสำหรับใครที่ชื่นชอบชื่นชอบคอนเทนต์เข้มข้นและเนื้อหาแน่นแบบนี้นะเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดทุกการอัปเดตจากช่องของเรานะครับแล้วก็พิเศษสุดๆนะสำหรับใครที่อยากจะ สนับสนุนช่องของเราสามารถสมัครเป็นสมาชิกช่องนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคอนเทนต์เข้มข้นเนื้อหาแน่นแบบนี้ต่อไปนะครับ โอเคตอนนี้ผมนี้ผมทำคลิปอยู่นี้เนี่ย Bitcoin ก็กลับขึ้นมาที่ระดับประมาณสัก หกหมื่นหนึ่งพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ คืนนี้นะก็ยังมีข้อมูลสำคัญที่น่าจับตามองคือตัว ซี พี ไอ นะครับวันนี้มีเอ่อเมื่อคืนมี พี พี ไอ แล้วนะ คืนนี้จะมี ซี พี ไอ นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้คงมีข้อมูลมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ